วันนี้เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบในแบบช่อง twelve Something อยู่ในมือเราแล้วเนี่ยจะทนทานได้ขนาดไหน สวัสดีครับช่อง twelve Something ครับผม
สวัสดีคร
เยั
บ
ตอน้นี้เราอยู่กับรายการเซียน Clock อีกแล้วอ่
มาแล้วครับ
ครับผม
าอี พี นี้เราจะมาพูดถึงความอึดถึกทน
อือ
โอ้โห
ถ้าเราพูดถึงอึดถึกทนเต่านึกถึงอะไร
ผมนี่แหละ
เฮ้ยเนี่ยไปชงไปชงตัวเองอึด
ว่าแล้ว ขิงตัวเองซะด้วย
อึดถึกทนซะแล้ว
อืมไม่ถามหน่อยว่าตรงไหน
ตรงไหนครับ
แขนแหม
อ๋อยกของมาเยอะ
อ่
ยกของเยอะยกของ
ใช่ไหมตอน
า
เยอะ
แล้วนาฬิกาที่อึดถึกทนเนี่ยเรานึกถึงอะไรกันบ้าง
ให้ผมนึกถึงก็คือ G-Shock อย่างหนึ่งแหละ
อ่า G-Shock
อ่า
อืม
G-Shock นี่เขามีเขาเรียก Shock Resistant นะครับ
อ่า
ครับ
ระบบกันกระแทกใช่ป่ะอ่าแล้วมีอะไรอีก
ผมนึกถึงแบบนาฬิกาสายทหารหน่อย
อ่า
พวก Luminox อะไรพวกนี้
อ่า
อ่า Luminox อ่า
อ่าลูมินอก
เป็นสาย
Luminox ก็เน้นเคสเน้นตัวสายที่เป็นสาย military สายทหาร
อ่า
ครับ
ตอนนี้ก็เป็นหนึ่งใน part ของนาฬิกาที่ขึ้นชื่อเรื่องความอึดถึกทนอย่าง G-Shock นี่เป็นสาย extreme
ครับ
ส่วนที่น้องเต๋าพูดมาสายสวิส
ใช่ สายสวิต
สาย Luminox Swiss Army ต่างๆขึ้นบกลงน้ำลุยโคลนลุยไฟนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าสองยี่ห้อนี้ก็เป็นตัวที่ขึ้นชื่อเรื่องความอึดถึกทนนะ
ครับ ครับ
โด่งดังไม่แพ้กัน
ครับเออแต่วันเนี้ยเราอยู่กับครับเจ้านี่ไง
อ่า
สายก่อสร้าง What? ไม่ใช่ เป็นอีกหนึ่งสายที่เพิ่มขึ้นมาเหมาะสมกับการมาทำการทดสอบในช่องรายการเซียน Clock ของเรา
ครับ
อ่า
นะครับเจ้าตัวนั้นก็คือน้องใหม่ของวงการนาฬิกานะครับ Caterpillar
โอ้โห
Caterpillar มาแล้ว
Caterpillar เนี่ยพวกคุณรู้จักกันในในนามของอะไร
อ่า รถเคนรถเทรเลอร์
อ่ารถเครนรถเทรลเลอร์
อ่า
อ่า
รถยกรถลากรถตักรถไถแบ็คโฮทั้งหมดนะครับนี่เป็นแบรนด์ระดับโลกเหมือนกันนะเออตอนนี้เขามีนาฬิกาออกมาแล้วก็เคลมออกมาตรงโจทย์ตัวเองมากๆนะครับ
ใช่ เกี่ยวกับ
ใช่ครับ
ก็คือเป็นนาฬิกาที่เด่นเรื่องความแข็งแกร่งนะครับ
ใช่
เขาเรียกว่าทำมาเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองอ่ะอ่า
อ่าโอเคเราอยู่กับเจ้า Caterpillar รุ่นนี้ครับเดี๋ยวให้น้องแม็ก present หน่อยไอ้เจ้ารุ่นเนี้ยเป็นยังไงอ่ะมา
สำหรับ Caterpillar เนี่ย ออกตัว Shock Master มาซีรีส์แรกเนี่ย จะเป็นปี สองพันสิบห้า เลย
อืม
ซึ่งเปิดตัวมาคือเปรี้ยงป้างเลยนะ เพราะว่า
อืม ทำไมทำตกฮะ
อ่าไม่ใช่นะ
อ๋อออกตัวเปิดตัวตอนแบบฝนตกพอดีฟ้าผ่า
เออ ตอนปีใหม่จุดพลุพอดี
อ้าวล่ะ
โอเค
ก็คือมันน่ะจะเป็นตัวรุ่นซีรีส์ที่เด่นเรื่องความถึกเรื่องความทน เพราะ
อืม
ซีรีส์ก่อนหน้านี้มันจะเป็นซีรีส์ที่แบบเน้นใช้งานในชีวิตประจำวัน
อืม
แล้วมันยังไม่มีตัวที่เข้ามาตอบโจทย์ในเรื่องของความแบบถึกทนการกระแทก แล้วก็แรงกระแทกต่าง
อันเนี้ยพูดถึงอ่ะแค่แพ็กเกจเนี่ย
ๆอ่า
มันก็ขายแล้วนะไม่ใช่แค่
ครับ
อ่า
นาฬิกานะแพ็กเกจเขามาแบบเป็น hard case แบบอย่างดีมากๆเคสแบบเนี้ยเขาไว้ใส่พวกเครื่องเสียงหนักๆพวก
ใช่ฮะ
อ่า
พวกอะไรที่ต้องถนอมของด้านในดีมาก
ใช่แล้ว ถ้าทุกคนไม่เชื่อว่ามันแข็งจริงๆ เดี๋ยวผมทดสอบให้ดู
ทดสอบกับก้อนหิน
ทดสอบกับพี่นี่แหละ
โอ้โหไหนดูกล่องเป็นไรเปล่า
เฮ้ยกล่องไม่เป็นไรนะ
ไม่แตก
แล้วหัวมัน
แตก
อันนี้เรียกว่าเด่นมาตั้งแต่แพ็กเกจเลยว่า
ครับ
ใช่
อึดถึกตั้งแต่ตัวข้างนอกนะครับ
อ่าคือเราสามารถรู้ได้เลยว่ารุ่นนี้คือรุ่น Shock Master นี่คือ
ใช่
packaging โดยเฉพาะของรุ่นนี้เลย
ใช่ครับ
อ๋อเฉพาะรุ่นนี้ที่มีกล่องแบบนี้เออ
ครับใช่ครับเพราะว่า
อ่า
แต่กล่องสวยจริงนะ
อืมเนี่ยเขียนเขียนไว้เลยว่า Shock Protect กันกระแทกสูงมากอ่ะเรามาดูตัวเรือนตัว
เออ
body นาฬิกากันว่ามันจะดูแข็งแกร่งขนาดไหนนี่คือรุ่น Shock Master แค่มอง
อ่า
body ก็รู้ถึงความแข็งแกร่งแล้วด้วยตัวเคสตัวเรือนด้วยการเลเซอร์ตรง
อ่า
bezel ว่า Shock Protect และวัสดุที่ใช้เนี่ยทำมาจากตัว Extra Hard Stainless Steel
อ่า
เพิ่มความแข็งแกร่งเข้าไปในเกรดสแตนเลสทั่วไปอีก
ครับ ครับผมตัวนี้แล้วฟังก์ชันทนแรงดันน้ำ
โอ้นี่ เท่าไหร่ฮะ
สองร้อยเมตร
นะครับเน้น
นอกจากจะแบบว่าเราจะใส่แบบลุยๆในชีวิตประจำวันได้แล้วเรายังสามารถใส่ดำน้ำได้ลึกมาก
อืม เพราะว่าตัวเนี้ยเขาจะใช้ตัวเม็ดมะยมที่เรียกว่า screw down crown ครับ
อ่า
screw down crown เนี่ยมันจะเป็นเม็ดมะยมสองชั้นเนาะสามารถเอาไปดำน้ำไปนะครับสกูบ้าต่างๆเนี่ยมันต้องเป็นตัว screw down crown ถ้าเป็นหนึ่งร้อยเมตรเนี่ยมันจะไม่ใช่ตัว screw down crown
เขาเรียกตัวมะยมเกลียว
ด้าน อ่า
อ่า
ตัวมะยมเกลียวเพื่อป้องกันตรงจุดเชื่อมรอยต่อระหว่างตัวเรือนกับเม็ดมะยมมันจะทำให้แน่นขึ้นดูกระชับขึ้นแล้วก็กันเรื่องแรงดันได้มามหาศาลมากขึ้นเนาะ
แต่ ใช่ครับ อ่า ใช่ ดำน้ำ
นอกจากวัสดุจะดีฟังก์ชันจะดีแล้วเครื่องก็ดีด้วย
อืม
อ่า
ตัวนี้ใช้เครื่องของ Citizen Movement เลย
อ๋อเป็นเกรดญี่ปุ่นระดับตัวท็อปเลย
ใช่ ใช่
ตัวท็อปเลยก็เพียบพร้อมมากนาฬิกาเรือนนี้แล้วกระจก
อ๋อ
sapphire crystal อีก
อ้าวโห
ซึ่งเป็นเกรดที่ดีที่สุดในการผลิตกระจกนาฬิกาแล้ว
ไม่ sapphire crystal อาจจะดูแบบ
อืม
อ่า
เฉยๆนะแต่
อ่า
sapphire crystal คือความแข็งแกร่งระดับแบบว่าคุณต้องเอา Mohs scale ระดับเก้าระดับสิบมาทำให้มันเกิดรอยนะ Mohs scale ระดับเก้า สิบหมายความว่าอะไรรู้ป่ะคือของที่แข็งระดับเพชรอะถึง
ครับ
ต้องบอก
จะทำให้มันเป็นรอยได้
ต้องบอกเลยว่า sapphire เนี่ยมันจะอยู่ในระดับเก้าโมง
เออเก้าโมลขึ้นไปอ่ะถึงจะทำให้
อืม
ใช่ครับ
เป็นรอยได้นะแต่แตกได้
ใช่มันแตกได้
แตกได้แต่เป็นรอยไม่ได้นึกออกป่ะยังไงมันก็คือกระจก
เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า การขีดข่วนกับการ
เออ
อืม
กระแทกมันไม่เหมือนกัน
เออที่จริงแล้วเนี่ยเจ้า Caterpillar เนี่ยมันมีคลิป present จากตัวบริษัทเป็นหนึ่งคลิปอ่ะมันมี
หลายอย่าง
อ่า
ทั้งอะไรรู้ป่ะทดสอบในอุณหภูมิแบบติดลบ
เอาไปแช่น้ำแข็งเลย
อยู่ในน้ำแข็งเลยครับแล้วก็กระเทาะออกมาปุ๊บออกมานาฬิกาเดินปกติมีทั้งสะเก็ดไฟ
ครับ อ่า
เอาอิฐวางค้อนทุบปัง
อืม
แตก
ครับ <laughs>
อิฐแตกอิฐแตก คือแบบมันผ่านการทดสอบมาแล้วแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบในแบบช่อง twelve something
ครับผม
อ่า
เออว่าอยู่ในมือเราแล้วเนี่ยจะทนทานได้ขนาดไหนเออนะครับโอเคไปเราเตรียม
จัดไป
เดี๋ยวเรา
สถานที่ไว้แล้วครับไปลุยกัน ด่านทดสอบที่หนึ่งกันน้ำเย็นได้แค่ไหน
อืม
เออ
เราทำการถอดบัคสลัก buckle ออกนะเพื่อง่ายในการทดสอบนะฮะ
อืมเอา
เอาเลยเอา
อืม
เออ
เอา
เดี๋ยวเราแช่ไว้สัก
สามวันแล้วกัน
เฮ้ยนานหายนะไอ้เหี้ย
เอาปิดคลิป
แช่ไว้สักสิบนาทีเดี๋ยวเรามาดูว่าเดินปกติขึ้นฟ้าไหมอ่า
อ่า
อ่า
มาแล้วสิบสาม สิบห้านาทีแล้ว
รอนานจัดอยู่น้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้
แดกไม่ได้เดี๋ยวก่อนจะบอกว่านี่เกินเวลาที่เราบอกเมื่อกี้อีกนะคือน้ำแข็งละลายจะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้เจ้านาฬิกาของเราเนี่ยเป็นยังไง
อ้าว เดี๋ยวที่ที่เรารู้มือเย็นแน่นอนยังไงครับ
โอ้โหเข็มเดินปกติเลยไม่เป็นฝ้าด้วย
โอ้โห
เออ
เล่าให้ฟังก่อนว่ามีเพื่อนผมบางท่านนะใช้นาฬิการะดับแบบเป็นแสนไปเที่ยวเมืองจีนอย่างเงี้ยแบบที่หนาวๆติดลบติดลบสิบ
อ่า
ครับ
ติดลบกว่าฝ้าก็ไม่ขึ้นแต่นาฬิการะดับกลางถ้าเกิดไปอากาศหนาวมากฝ้าจะขึ้นนะครับ
อ่า
ใช่
อันนี้สบายใจได้นะครับใสปริกนี่บอกเลยเข็มเดินปกตินะไม่มี
อ่า สบายใจเลย
ฝ้าขึ้นแน่นอนนี่นี่ความแข็งแกร่งอันดับแรกผ่านแบบชิวๆ
ครับผม
บททดสอบแรก
ต้องเรียกว่าผ่านไปอันต่อไป และนี่คือด่านทดสอบต่อไปครับการกันกระแทกเดี๋ยวเราจะลุมกระหน่ำตีไอ้เจ้านี่ครับว่ามันจะทนได้แค่ไหนอ่ะไปขึ้นแท่นประหารเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเรียงคิวลงไปกระหน่ำมันเอาให้เต็มที่
ฮ่าฮ่า มองเป็นหน้าเหมือนคนที่เราเกลียด
คนที่เราเกลียด
แล้วก็ตีมันเข้าไป
บางทีก็ทำใจยากนะอันนี้หมื่นกว่าบาทแล้วเนี่ย ทำใจยากเหมือนกันนะพร้อมนะครับ
<laughs>
อือ อือ
อุ้ย
อือ
มึงจะสารภาพไหมที่มึงทำผิดไป
อือเอามา อุ้ยโอ้โหหางงามหักคมแฝกเลยนะ
เฮ้ย หักปีกปักษา
เดี๋ยวหัวกูพอ
นาคาพ่นไฟ โอ้ยอุ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ยที่รองแตกเลยเนี่ยแต่นาฬิกาไม่ไม่เป็นไรเลย
นี่ข้างล่าง บอกเลยข้างล่างทะลุอ่ะโดนอีกโดนอีก โดนกูอีกโดนกูอีก
อืม
โอ้ยโอ้ย เอาหลุดมาเลยเออไม่เป็นไรมันมันเป็นเคสที่ถอดได้นะครับนี่นะเหมือนเดิมเหมือนเดิมคือตัวเนี้ยมันสำหรับการกระแทกอยู่แล้วนะไงความทนระดับสองการกระแทกของจริงครับโคตรถึกเมื่อกี้แต่ละคนนี่หวดกันแรงมากนะไอ้แม็กไอ้นี่หักเลยอะสอบผ่านนะ
หายแล้ว
ผ่าน
สามผ่านครับถูกสุดยอด ด่านทดสอบต่อไปเดี๋ยวเราจะเอาอิฐบล็อกเนี่ย ขึ้นไปวางเจ้าตัวนี้แล้ว ทุบให้อิฐบล็อกแตกไปเลยทำลายมันให้แบบรุนแรงที่สุดเลยดูว่ามันจะทนเราได้แค่ไหนโอเค อุ้ยอุ้ย
โอ้ยแข็งจัด
โหนี่เป็นรูหมดเลยนะ
ดูดิ
รูหมดเลยนะไม่พอใจไม่พอใจ
โอ้ย
เออสบายมีแค่ฝุ่นมาโหลุย one two โอ้ยอุ้ยเออ อุ้ยอุ้ยเออเอาไงเป็นไงเป็นไง
อุ้ย
ไม่เป็นไรครับ
อุ้ย
ไม่เป็นไรเลยเคสไม่เป็นไรนะครับเออนี่สุดยอดแต่ว่าสิ่งที่พังคือค้อน อ่ะนี่ครับสำหรับการฟาดด้วยสิ่งของและทุบด้วยค้อนโอเคเลยนะ
ใช่
อืม
ผมต้องบอกว่าโดนระดับนี้นี่ถือว่าโอเคมากๆนะครับถ้าไม่เป็นไรเลยอ่ะมีฝุ่นๆลอยๆนิดหน่อยแล้วก็ตัวกระจกนี่ไม่แตกนะแต่ว่าตัวขยายวันที่ที่มันนูนขึ้นมากว่าคนอื่นเขาก็จะโดนสัมผัสกับตัวอิฐ
อ่า
นิด
ใช่
ใช่
เดียวแค่นี้เลย
เพราะมันคือการกระแทกเนาะ
เออนี่นี่เราทุบยันอิฐแบบ
แตกเลย
แตกค้อนหลุดอิฐแตกเลยนะการใช้งานปกติไม่มีใครใช้รุนแรงขนาดนี้แน่นอนอันนี้เราเอาแบบโอเวอร์แบบคูณสิบคูณร้อยเลยเดี๋ยวด่านต่อไปจะเป็นการเอารถไปเหยียบดูว่าจะทนได้ขนาดนั้นไหมอ่ะไป
ใช่
นี่คือนาฬิกาที่ผ่านการโดนรถเหยียบมาแล้ว
เดินปกตินะ
ปกติเลยด้านนอกมีแค่ฝุ่นเท่านั้นเองไม่มีรอยอะไรเพิ่มเติมเลยนะสุดยอดมากนะครับแล้วพื้นข้างล่างนี่หินโอ้โหบานเลยนะมีแค่ฝุ่นๆเนี่ยปัดออกล้างออก
อืม โอ้สบาย
ขัดนิดนึง
สบายเลยอ่ะ
สวยเลยนะครับบททดสอบของเราวันนี้สี่ด่านเต็มๆนะครับ
มาแบบดุๆเลยครับ
เรียกว่าโอเวอร์กับการใช้งานจริงไปเยอะมากคิดว่ามีใครเคยมาทำอะไรแบบเราไหม
ใช่
ไม่น่า
ไม่น่านะ
ไม่น่ามีใครโรคจิตแบบเราครับ
เออ ของทนจริงมันต้องทำได้แบบนี้โอเคเดี๋ยวเราไปรีวิวดูข้างในว่าเจ้าสภาพนี้หลังทำความสะอาดเป็นยังไง
ใช่ ดูกันเลยครับ
อ่ะเรียบร้อยครับสำหรับการที่เราทำการทดสอบความอึดถึกทนของไอ้เจ้า
โอ้โห
Caterpillar Shock Master ตัวนี้นะครับด่านแรกเราแช่น้ำแข็งไม่เป็นไรเลยไม่มีขึ้นฝ้าเครื่องเดินปกติเนียนทุกอย่างแล้วก็ไป
แบบ อืม เช็ดออกปุ๊บแบบใหม่กริบเหมือนเดิม
เออ ด่านสองเราใช้เครื่องมือทรมานใช่ไหม
<laughs>
ได้
ทั้งไม้ทั้งกระบองสองท่อนทั้งโอ้อะไรทุบลงไปไม่เป็นไรเลย
อืม
อ่า
ด่านสามเราเป็นอิฐบล็อกกับค้อน
อันนี้แม่งโคตรโหด
อันเนี้ยผมว่ามันเกินเลเวลของการทดสอบนาฬิกาไปแล้วมันโอ้โหกระจายเลยอะแต่
ครับ
ใช่
ว่าไอ้เจ้าตัวนี้ก็มันแทบไม่เป็นอะไรเลยอะมีฝุ่นเกาะแล้วก็มีตรงนูนที่เป็นวันที่อะ
ครับ
อ่า
ที่มันโดนอิฐบล็อกตรงๆอะแค่ตรงนั้นที่มันเป็นรอยรอยกระทบนิดนึงแค่นั้นเองครับแล้วด่านสุดท้ายเนี่ยผมว่าไม่ไม่น่ามีใครทำ
เพราะมัน
ไม่น่ามีใครทำ
เอารถมาเหยียบ
ยิ้มเอาปาเจโร่เหยียบแล้วในกล้องเลยเหยียบทีเดียวนะเมื่อกี้กูเหยียบเล่นไม่รู้กี่ที คือสุดยอดอะที่ผ่านมาเราเราฟังเราดูคลิปเราอะไรเงี้ยรอบนี้มันความรู้สึกเราต่างไปเลยอะเราได้ลงมือกับมันจริงๆอะแล้วบอกโอ้โหแม่งยังเดินยังปกติยังสวยอย่างเงี้ยใช้ได้เลยนะครับสำหรับนาฬิกาที่อึดถึกทนอีกหนึ่งแบรนด์อีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันเนาะนอกจาก
อ่า
สองสาม แบรนด์ที่เราพูดมาตอนข้างต้นคลิปนะครับนี่ก็คือ
เรียกว่าถ้าใครมาถามผมตอนนี้นี่
อืม
Caterpillar ทั้งใจแล้วนะ
ใช่ไหมนี่คือแม่งแบบโอเวอร์เกินกว่าที่มนุษย์จะใช้แล้วอะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับ
ใช่
แล้วรู้สึกว่าอยากจะลองสัมผัส Caterpillar ตรงๆเนี่ยวันนี้เรามีสิ่งที่เอามาแจก เอฟ ซีช่อง
เฮ้ย
Twelve Something แล้วกัน
มีแจกด้วย
แจกด้วย
เออสามตัวนี้เป็นซีรีส์ตัวรองลงมานิดนึง
อ่า
ครับ
นะครับมูลค่าอยู่ราวๆสัก
เป็นรูปเป็นรูป
หกพัน บาท เป็นของมือหนึ่งเลยเราเอามาแจกให้ เอฟ ซี ทุกคนที่ดูคลิปนี้แล้ว กดติดตามช่องผมแล้ว และชอบนาฬิกา Caterpillar ในความถึกความทน ผมอยากได้อย่างเดียวเลย คือคุณช่วยอัดคลิปมาหน่อยว่าคุณประทับใจอะไรใน Caterpillar
อ่าดู
อ่า
นาฬิการุ่นนี้คุณประทับใจอะไรใน
จบแล้ว
Caterpillar นะครับ ความยาวไม่ได้จำกัดนะครับ แค่ส่งคลิปเข้ามาบอกว่าคุณประทับใจอะไรในแบรนด์นาฬิกา
ในแคทวิลล่า
Caterpillar ให้เวลาสักประมาณ สิบ วันแล้วกัน
สิบวัน
หลังจากคลิปนี้
สิบวัน
on ประมาณสักสิบ
อ่า
วันนะครับ ก็ส่งมาเลยเดี๋ยวผมสุ่มให้ สาม ตัวนี้สำหรับ สาม คนที่โพสต์และมียอดไลค์มากที่สุด สาม อันดับ เดี๋ยวผมสุ่มให้เลย
สามอันดับนะกระบวนการ Power Ranger
มีทั้งแดงทั้งเหลืองทั้งเทาทองนี่ฮะ สวยมาก ๆ นะครับ แจกฟรีให้ เอฟ ซี ที่อยากได้และประทับใจใน Caterpillar ครับ นี่ และนี่ก็คือหนึ่งใน อี พี รายการเซียน Clock ของช่อง Twelve Something นะครับถ้าชอบการรีวิว
ครับ
ชอบข้อมูลนาฬิกาชอบเกมที่พวกเราเล่น อย่าลืมที่สำคัญที่สุดเลยครับ
ครับผม
กดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ช่องเรากันเยอะๆนะครับผม
อ่า
นะฮะเจอกันใหม่ อี พี หน้ากับรายการเซียน Clock นะครับสำหรับผมวันนี้น้องแม็กน้องเต๋าขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่
ครับผม ขอตัว เจอกันใหม่ครับ
อี พี หน้าครับ
สวัสดีครับ